อันนี้
อันไหน
นี่
เออหาได้แค่นั้นก็เก็บใส่ โอเค วันนี้แค่น่ามาเก็บใบไม้แห้งใช่ไหม มันยังไม่แห้งดีหรอกแต่ว่าสีมันสวยมาก เดี๋ยวเราจะเอาไปทำงานศิลปะใช่ไหม โอ้สวยมากเลย
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
แล้วแต่เคียน่าเลย เคียน่าอยากได้อันไหนก็หยิบใส่เลย แต่ว่าต้องเอาอันที่สะอาดสะอาดเข้าใจไหม
อือฮึ Dear, this one.
โอเค
อันนี้ไม่ได้
เออ โอเคไม่ได้
It's windy. This one.
โอเค ถ้าได้แล้วก็เอาเลย
Yes, done.
โอเค วันนี้มีบับเบิ้ลมาด้วยนี่บับเบิ้ล เออสวยไหมไหนมาหมายมีขอดูหน่อย โอเค ว้าว สวยมาก สีแดงสวย
นี่เหรอ
อันไหนก็ได้เอา พอยัง โอเค